สวัสดีครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ นี่ครับ มาพบพ้อกับนาย ชาแนล ครับ อัปเดตข่าวสารบ้านน้องอุ๋งอิ๋งให้ FC แฟนคลับนะครับ ทางบ้านได้รับชมครับ มื้อนี้รถแมคโครน้อยครับ เพิ่นมาขุดนะครับ เพื่อที่จะเฮ็ดฐานนะครับ บ้านน็อกดาวน์พี่น้องนะครับ บ่าวโทนเพิ่นว่าช่างเพิ่นสิมาตั้งฐานนะครับ เฮ็ดฐานไว้ก่อนพี่น้องนะครับ ก็เลยเดี๋ยวเอาแมคโครน้อยนะครับ คูโบต้า เอามาขุดนะครับ ขุดเสา เพื่อที่จะเฮ็ดบ้านน็อกดาวน์ไว้ให้พี่น้อง FC นะครับ พักผ่อนนี่ครับ นะครับ บรรยากาศหน้าบ้านครับ หน้าบ้านทีมงานรถตู้ครับ ไปพักผ่อนนะครับ ส่วนนี้ช่างงานบิวอินเพิ่นก็ได้เข้ามานะครับ ทำงานปกติแล้วพี่น้องนะครับ มาเบิ่งทางพี้ครับ นะครับ นะครับ เพิ่นมาทำงานแล้วพี่น้องนะครับ เพื่อที่จะวางบ้านน็อกดาวน์มาเฮ็ดฐานไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็บ่ได้เกี่ยวครับช่างศรีสะเกษสร้างบ้านเด้อพี่น้อง อันนี้ทีมงานเพิ่นต่างหากครับ มาเฮ็ดฐานนะครับ ก็มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ว่าความคืบหน้าบ้านอีหล่าเป็นจั่งใดแหน่นะครับ นี่ครับ เพิ่นมาตีผังไว้ บ้านน็อกดาวน์มันก็ง่ายดีนะครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าเอามาวางลงเลยนี่ครับ บ่ต้องใช้ระยะเวลาโดนปานใดพี่น้องนะครับ เฮ็ดแต่ฐานไว้นะครับ เอาบ้านมาตั้งลงเลยครับ ก็เฮ็ดห้องน้ำ ห้องน้ำก็มีในโตครับ บ่าวโทนเพิ่นว่านะครับ รอเบิ่งครับ อาณาจักรน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ออกมาเป็นจั่งใดนะครับ อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ สร้างอาณาจักรใหม่ มื้อนี้ก็สิฮ้อนแหน่จักหน่อยพี่น้องครับ อาจจะถึง 40 องศาพุ้นใดพี่น้องนะครับ ใครอยู่กลางแดดนะครับ ก็เข้าฮ่มเด้อพี่น้อง เอาน้ำให้งัวทางบ้านนะครับ นะครับ เพิ่นมาตีผังไว้พี่น้อง ขุดหลุม เพื่อที่จะเอาบ้านน็อกดาวน์มาวาง นะครับ คอกแบ้น้อยก็ย้ายไปไว้พุ้นพี่น้อง นะครับ เบิ่งการทำงานพี่น้อง ของช่างเพิ่น โอ้ นี่ก็สิเป็นบ้านหลังใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้อง เบิ่งแต่ นี่ครับ แต่ตีผังไว้ มันสิหลังใหญ่เติบอยู่เด้อครับ นี่ครับ ส่วนช่างเพิ่นก็มาเฮ็ดงานแล้วมื้อนี้ ปกติแล้วพี่น้อง เข้ามาซุมื้อนะครับ ภายในบ้าน นี่ครับ บรรยากาศหน้าบ้านพี่น้องนะครับ สูบปลาครับนี่ สาตรง นาตรงข้ามนะครับ นาตรงข้าม นาพ่อเอกพี่น้อง เพิ่นสูบปลา ใกล้สิฮอดสงกรานต์แล้วครับพี่น้อง นี่ครับ พี่น้องทางกรุงเทพฯ นี่ครับ ก็ได้เดินทางมาบ้านเฮาครับ เพิ่นก็ทยอยมาเรื่อยๆ แล้วพี่น้องนี่ครับ กลับบ้านเกิดครับ หลังจากเพิ่นไปทำงานหาเงินนะครับ กรุงเทพฯ โดนๆ สิมีงานเทศกาลเทื่อหนึ่งพี่น้อง เทศกาลสงกรานต์นี่ครับ ได้กลับบ้านเกิดเจ้าของ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งครับ แถบศรีสะเกษกะนะครับ เพิ่นก็ทยอยลงมาเรื่อยๆ แล้วครับ ลูกหลานทางกรุงเทพฯ พี่น้อง นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆ ครับ ทีมงานรถตู้ พักผ่อนอยู่ข้างในครับ พ่อเอก เอาละครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง ฮ้อนคักครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวผมมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆ ครับ ความคืบหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนี่ครับ มีให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆ ครับ คลิปนี้นายชาแนลขอตัวลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับ